การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้า นางสาวกิติพร อาภา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนนาจารศึกษา ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเคมีอินทรีย์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการรับราชการ รับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2548 โรงเรียนภูผาม่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 โรงเรียนนาจารศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น รวมอายุราชการ 18 ปี 10 เดือน โรงเรียนนาจารศึกษาบริหารงานโดยนางจุฑามาศ เวียงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนนาจารศึกษา มีนวัตกรรม NCSS Model เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ใจน้องพี่ ดังแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี
จากการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าพเจ้าขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้วยการนำของผู้บริหารสถานศึกษา มีการประชุมวางแผนเพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้ตรงตามความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้พัฒนารูปแบบการสอน การวัดและประเมินผลผู้เรียนที่หลากหลาย ตามตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทาง โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น การติดตั้งสมาร์ททีวีในห้องเรียน องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารงานแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มงานดังนี้ กลุ่มบริหารวิชาการ ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามเป้าหมายที่กำหนด กลุ่มบริหารบุคคล จัดทำแผนอัตรากำลังตามเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด ส่งเสริมบุคลากรเพื่อพัฒนาตนเอง เช่น การอบรมสัมมนา การขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ กลุ่มบริหารทั่วไป จัดให้มีการปรับปรุง ดูแลสภาพแวดล้อม เพื่อให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ซ่อมแซมปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อดูแลรักษาทรัพย์สินทางราชการและความปลอดภัยภายในโรงเรียน ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยนวัตกรรม พร้อมกอดคนดีศรีนาจาร จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยและบริหารสถานการณ์ เพื่อป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นทั้ง 4 ด้าน กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน การบริหารงบประมาณให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ ขั้นตอน และวิธีการบริหารงบประมาณ ตรวจสอบกรอบวงเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร วิเคราะห์กิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ และขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการเบิกจ่ายและอนุมัติงบประมาณ องค์ประกอบที่ 3 การบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้วยการนำของผู้บริหารสถานศึกษา ได้ดำเนินการประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนนาจารศึกษา ระยะ 5 ปี แผนปฏิบัติการประจำปี โดยใช้นวัตกรรม NCSS Model ในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อมุ่งสู่ความเป็นองค์กรภควันตภาพวิถี องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้ประสานขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน กำกับติดตามดูแลนักเรียน มีการประชุมผู้ปกครองและทำ MOU ระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง มีช่องทางการติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน LINE ห้องเรียนระหว่างครูที่ปรึกษา และประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์โรงเรียนนาจารศึกษา และเว็บไซต์ของโรงเรียน สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลสีชมพู สถานีตำรวจภูธรสีชมพู เทศบาลตำบลนาจาร และหน่วยงานนอกพื้นที่ องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อย่างต่อเนื่องดังนี้ เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาจิตข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมโครงการเสริมสร้างสมรรถนะด้านการบริหารงบประมาณภาครัฐในสถานศึกษา ประชุมวิชาการระดับชาติและระดับนานาชาติครั้งที่ 2 มหาวิทยาลัยศรีปทุม อบรมเชิงปฏิบัติการการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ตามแนวสตรีมศึกษา ร่วมกับโมเดลเศรษฐกิจ BCG เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน อบรมบุคลากรทางการลูกเสือระดับผู้นำ LATC ด้วยการนำและการบริหารงานของนางจุฑามาศเวียงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนนาจารศึกษา ทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนนาจารศึกษา เกิดความรัก ความสามัคคี และมีวิถีชีวิตแบบพอเพียง ทั้งหมดนี้เป็นผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาของข้าพเจ้า นางสาวกิติพรอาภา รองผู้อำนวยการโรงเรียนนาจารศึกษา ขอขอบพระคุณค่ะ
นจสนาจารศึกษา แหล่งวิทยาแหล่งภูมิปัญญาของไทย